แหม ไอเราก็นึกว่ามาคุยดีที่ไหนได้ไปตลบหลังเราแล้วก็ไปเมาส์เราว่าปั่น ทำไม ไม่อยากจะพูด เป็นเพศแม่ที่เชื่อไม่ได้จริงๆเนี่ย มาเมาส์เราหน้าห้องเฉยเลยอ่ะแบบ ดื้อๆเลยให้เราเห็นน่ะ เราก็คุยดีนะแนนเนี่ยแนนมายังคุยดีอยู่เลย ที่ไหนได้ มาขายเราหน้าห้องซะนี่ ใช่ป่ะ คุยอยู่ดีๆก็โถ เนี่ยผมก็งงเลยว่าผมจะยังไงต่อดีวะเนี่ย น้ำยาซักผ้าน้ำยาปลาต้นซักผ้าใส่แบบนี้ เห็นไหมเนี่ยเห็นอยู่เนาะนี่ หยอดเหรียญ แล้วมันกดสตาร์ทยังไงตรงนี้เหรอ ใช่ปะสตาร์ทโอเคอ่ะได้ แบงค์บาทเอ้ยแบงค์ร้อย ไม่ต้องขอโทษฉันแซวเธอปะโถเธออย่าจริงจัง เราเป็นเพื่อนเจี้ยนกันเราก็ต้องเล่นกันได้เลยใช่ปะ ฉันก็เมาเธอเมาฉันฉันก็เมาเธอกลับอ่ะ <laughs> ไม่ใช่แนนไม่ใช่แนนชานิสา ชานิสา เมษา ก็เขามาทักใช่ไหมเขาทักนี่เดี๋ยวไปหยอดเหรียญกันแป๊บนึงหยอดเหรียญกัน หยอดเหรียญหยอดเหรียญ ดูนะทุกคนดู พาม นี่10 บาท เราก็ เดี๋ยวนะหย่อนผ้าไป มันใช้ได้เหมือนกันหมดหรือเปล่าเนี่ย ดูผ้าเจียนเนี่ยเด็กๆซักผ้าเองหรือว่าพ่อแม่ซักให้เนี่ย มีผ้าห่ม ส่วนที่ไม่ใช่ผ้าห่มก็มานี้ นี่เป็นผ้าขี้ นึกออกป่ะรู้จักผ้าขี้ไหม อันนั้นผ้าห่ม งงวะ นี่ผ้าขี้อย่างนั้นเลยเนี่ย ใส่ไป เดี๋ยวเพิ่งหยอดตัดก่อน ตัดก่อน โอ้ มือ